เพลงพิมพ์ลดาโดนชาวเน็ตแซะ นี่แหละเขาเรียกว่า เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน คนลืมบุญคุณไม่เจริญหรอก แสงเริ่มลิบหรี่เลยคิดถึงพ่อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มกะสิมีเรื่องราวนะคะ ของน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองค่ะ มาอัปเดตเว้าสู่พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ยังเป็นกระแสและดราม่าอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะ ตั้งแต่เพิ่นนะคะ เข้ามาอยู่แสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้เนาะบอสบิ๊กนะคะกับแม่แพรวเนาะตั้งแต่เพิ่นอยู่นำกันก็ได้รับน้องเพลงพิมพ์ลดาเข้ามาอยู่ในวงนะคะแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ หลังจากที่เพิ่นมีปัญหากันแล้วนะคะเนาะน้องเพลงนะคะ ก็ได้เลือกที่จะอยู่กับทางแม่แพรวค่ะทุกคน หลังจากนั้นน้องก็มีประเด็นมีกระแสดราม่ามาเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดค่ะทุกคนน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองแฟนเพจค่ะ ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะพี่น้อง น้องเพลงนะคะ โพสต์ว่า วันที่ 13 กันยายน 2566 แม่แพรวกับพ่อบิ๊กไปรับน้องเพลงที่บ้าน ขอบคุณแม่แพรวกับพ่อบิ๊กที่ให้โอกาสหนู เปลี่ยนชีวิตหนูให้เป็นเพลงพิมพ์ลดาฮอยใจบั้งไฟแสน ขอบพระคุณผู้มีพระคุณทั้งสองท่านนะคะ หนูรักพ่อบิ๊กรักแม่แพรวนะคะ แล้วรูปอีโมจิรูปหัวใจสองรูปนะคะ ขอบพระคุณครอบครัว ขอบคุณความกล้าของแม่ กล้าที่จะพามาขอบคุณพ่อ และแม่ผ่องที่พาไปในวันที่ 12 กันยา 2566 จนถึงวันนี้ทำให้มี FC รักหนู มี FC แฟนคลับที่รักและเมตตามากมายขนาดนี้ ขอบคุณครูเตอร์ พี่นิว พี่นนท์ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ และพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ขอบคุณแม่หมี วันแรกที่เข้ามากินข้าวกับน้ำกับแม่ เวลาป่วยแม่ก็ดูแล #น้องเพลงพิมพ์ลดาฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะทุกคน น้องโพสต์แบบนี้ค่ะ หลังจากที่โพสต์ก็มี FC ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ครบรอบ1 ปีแล้วนะคะน้องเพลง ยินดีด้วยกับความเพียรพยายาม ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป็นเด็กดีตั้งใจทำงาน เพิ่มพูนความรู้ให้มากขึ้น อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของผู้ร่วมงานและ FC นะคะ หลังจากที่น้องเพลงโพสต์นะคะ ก็จะมีสื่อโซเชียลหลาย ๆ สื่อค่ะ ได้แคปข้อความของน้องเพลงนะคะ ไปลงตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ตามเพจต่างๆด้วย และก็ทำให้มี FC ค่ะ แล้วก็ชาวเน็ตบางท่านนะคะ แอบมาแซะเบาๆนะคะ บอกว่า รักพ่อบิ๊กขึ้นมาทันที ทั้งๆที่ไม่เคยพูด คิดถึงบุญคุณ ตอนนี้บั้งไฟแสนดับแล้ว กรรมเริ่มทำงาน ทั้งแม่มั่นโหนก ฉันรวยมากของหล่อนด้วยเสียดายเวลาเคยสงสารเด็กคนนี้ เนาะเนาะไม่เคยอินกับคำว่าพ่อสำหรับนางเลย นานมาแล้วนะว่าไหมคะ ช่วงนี้คนเขาพูดกันเรื่องลิขสิทธิ์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเต็ม TikTok มั้ง กลัวเขาไม่ให้ร้องหรือเปล่า และมีคอมเมนต์อีกค่ะว่า อุ๊ย พ่อบิ๊ก รักพ่อบิ๊กก็มา ย่านพ่อบิ๊กลิขสิทธิ์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสน หรือว่าจังไดสาว เห็นข่าวเขาว่ากันหลายตีบอดอกจ้า เพิ่นให้ร้องได้ ทุกทุกคนจ้า ฟังขาดขาดเนาะบ่ได้ยินโดน แล้วมันก็เลยบ่อินกับคำว่าพ่อ แม้อยาวาข่อยเด้อข่อยรู้สึกแบบนี้อีหลี #FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ มีต่อนะคะ อุ๊ย พ่อบิ๊กพะนะ เพิ่งคิดฮอดพ่อบิ๊กขึ้นมา คงอยากมีเพลงดังอีกแล้วล่ะ เพราะทางนั้นเป็นสีเงียบๆนะ เป็นตาอยากอายแทนเด้อ ก่อนจะเรียกคำว่าพ่อบิ๊ก น่าจะคิดดีๆนะ ให้นึกถึงตอนบิ๊กเสียใจ จนได้ออกจากนั่นมา ตอนนั้นคือบ่คิดถึงล่ะ #คนที่รักบิ๊กรักที่สุด คนที่พร้อมก้าวเดินหน้าต่อไป คือครูชินจังกับน้องซีแกม บิ๊กรักมากสองคนนี้จ้า มันสายไปแล้วแม่ล่ะ สู้ๆแล้วกัน แต่เอื้อยเซามักแล้วว่าสั้นค่ะพี่น้อง แล้วมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ต่อบอกว่า นี่แหละเขาถึงบอก เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ถ้ามาอยู่กับบิ๊ก บิ๊กไม่ทิ้งแน่นอนทำตัวดีบอกสอนง่าย เพราะตอนทำเพลง ผู้ใหญ่บ้าน พาวิ่งงาน พาถ่าย MV จัดการเองทุกอย่าง แสงเริ่มหายรักพ่อบิ๊กมาเลย ตอนพ่อมีแต่ตัวน้องเลือกที่จะทิ้งพ่อ ตอนแรกเอ็นดูค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ให้ค่าน้อง น้องชอบเวทีใหญ่นี่แหละค่ะ เผยให้เห็นธาตุแท้ของคนจริงๆ มักใหญ่ใฝ่สูง ตอนนี้โตเกียวปังมากทั้งบอสทั้งลูกๆ สุดๆ ไปเลยค่ะ ใครอยู่ด้วยปังทุกคนจริงๆ ถูกต้องค่ะ คนลืมบุญมันทำอะไรก็ไม่ขึ้นค่ะ ยังจำได้เลยว่าที่บอสบิ๊กรับงานแรกแล้วฝนตก งานไม่ได้เล่น แล้วพาลูกๆมาไลฟ์สดเห็นหน้าน้องๆ คนนี้แบบเหมือนไม่พอใจ ไม่ชอบกลัวไม่มีงาน มันบ่งบอกถึงความไม่รักบอส และอยากไปอยู่กับวงใหญ่ๆ มากๆ แล้วเป็นไงล่ะ ตอนนี้วงใหญ่ก็จะไม่รอดละ สมควร ซึ่งหลังจากที่น้องเพลงโพสต์แบบนี้นะคะ ชาวเน็ตก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะทุกคน บอกว่าน้องลืมบุญคุณคนไม่เจริญ พอทาง มีหลาย ๆ กระแสเนาะที่บอกให้พ่อบิ๊กบอกว่า ต้องลิขสิทธิ์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนต้องมาแล้วแหละ อยู่ๆน้องก็ออกมาบอกรักพ่อบิ๊กนะคะ จนมีชาวเน็ตนะคะ ออกมาคอมเมนต์กันเยอะมากมายเลย แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะทุกคนบอกว่า ว้าว ตอนนี้นึกถึงพ่อบิ๊กขึ้นมาทันทีเลย แต่พ่อบิ๊กไม่เคยพูดถึงเลยนี่นาสำคัญตัวเองหรือเปล่า ในใจของพ่อมีแต่น้องซีแกรมนะลูก ลูกรักของพ่อ อยากเลือกทางเองก็ไปตามทางที่เลือกแล้วกัน เอาเพลงของพ่อไปร้อง ยังไม่มีจิตใต้สำนึก มั่นหน้าอย่างเดียว ตอนแนะนำตัวคนอื่นๆทุกคนเขายังลงท้ายด้วยโตเกียวมิวสิก มีหล่อนคนเดียวที่ไม่พูดถึงค่าย ขนาดไอ้กุยเห็นมันอย่างนั้นมันยังเลือกค่ายเลย อย่ามานึกถึงพ่อหรือบอกรักพ่อ แต่พ่อไม่เคยมีลูกสาวเลยนะ พ่อมีแต่ลูกปลาทูน้อยแค่คนเดียว เพราะน้องปลาทูไม่เคยทำให้พ่อผิดหวังเลยนะ นี่แหละค่ะทุกคนก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตค่ะเนาะหลายๆคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ บางคนก็บอกคุณจะมาบอกรักพ่อทำไมตอนนี้ บางคนก็จะบอกเป็นกำลังใจให้น้องเพลงนะคะ ค่ะใดๆแล้วเนาะก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ คอยติดตามและรับชมช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยละกัน ใครมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเนาะสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ